โดนยิง ลูกปืน
ลูกปืนอาบยาพิษด้วย
อ้าว
อาบยาพิษ
ยังไม่ตาย
ผมมีคนใจบุญมาช่วยเหลือผมครับ
ค่ะ
พ่อ
ต้องพาเขาไปที่สระอโนดาต
ฮะ
ให้กินนรีสลัดขนใส่ถึงจะล้างพิษได้
โอ้ตายมันจะเดือดร้อนกินนารีนะพ่อ
เดี๋ยวนี่เราเล่นพวกเอสกิโมนะเนี่ย
นั่นแหละ
ขั้วโลกเหนือมีกินรีเหรอ
มีเขาเรียกกินนารอ
ดูไม่ได้
คุณผู้ชมครับพูดไปอาจไม่เชื่อแกเสกได้จริงๆนะครับจับตาดูครับ โอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงครับแกเสกบ่อน้ำมาตรงนี้ได้ดูมันทำ
พ่อเก่งจะตายเสกมาได้
จับเขาไปนั่งในบ่อนี้แล้วพ่อจะจัดการเอง
นะ ของเขิงเตรียมไว้เรียบร้อยของที่รักษาเอ๊ะพ่อ
อุปกรณ์ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ
ลงไปนั่ง
เมื่อสำรวจแล้วอ่ะลงไปเพื่อกำจัดพิษ
จะได้หาย
นี่มันจะมาทำไมเนี่ย
จากกระสุนที่ยิงเข้ามาเมื่อสักครู่
นั่ง
โอ้โหสงสัยโดนพิษกระสุนครับยกขาไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
ใส่เสื้อผ้าถ้าเสื้อนอก
อะไร
เหม็นฉุยช่วยยกขาหน่อยสิ
<laughs> คุณโหน่งเนี่ยชื่อจริงน่ารักดีนะครับ
นั่ง
นั่งเน่าอีกแล้ว
เอ้ยคนสะอาดสะอ้าน
เดี๋ยว
คุม
คุมทำไมอ่ะ
จะรักษา
เริ่มระแวงครับ
คุมเพราะกลัวว่าจะเห็นคุมไม่ให้เห็นถ้าคุมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นป่ะ
ผมอ่ะ
ไม่เห็น
น่ะเห็นไหมล่ะคุมไม่ให้เห็น
ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ดิ ไม่ชี้แจงว่างงอะนี่
นั่นแหละดิ
แม่แกอธิบายได้เคลียร์จริงๆครับ อันนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งของการรักษาครับ
ปล่อยเขา
อะไรพ่อ
ปล่อยเขาลูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อรักษาเอง
ก็รู้แล้วอยากให้พ่อรักษาไวๆ
คุมนะจะได้ไม่เห็น เอาละคราวนี้
กลัวครับเริ่มกลัวแล้วครับทีนี้มากกว่าระแวงเมื่อกี้อีก น่านเป็นอย่างที่คิดเลยครับ
สนุกมือพ่อนะ
แม่ไอ้เนี่ยมันคงนึกถึงตอนอยู่ประถมอะนะ
เอาละ ตั้งใจจะต้องเอาน้ำทิพย์มาชโลมล้างพิษให้กับเจ้าเอาน้ำอมฤตมา
น้ำอมฤตถูกยกออกมาครับ
น้ำนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา
น้ำอะไร
น้ำประปา
หามาได้ยังไงครับ
นี่แกเอาน้ำประปามาได้ไงเนี่ย
<laughs> ดูมันกล้าเล่นจริงๆครับคุณผู้ชม
นี่คือน้ำอมฤต น้ำนี้จะช่วยล้างพิษเจ้า นิ่งๆเอาไว้
พ่
ไม่มีอะไร
อจะรักษาเดี๋ยวพ่อจะอมน้ำแล้วก็พ่น
โอ้โห
จะได้หาย
อย่าอมนะไม่เทเลย
คุณพ่อต้องพ่นก่อน
น้ำลายพ่อ
พ่อเดี๋ยวพ่นนะแล้วก็เติม
น้ำอมฤตถังนี้ท่าทางจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เป็น2 เท่าครับ
แหมนง แหมนงมันเดียวหมดแล้วเนี่ย เพราะน้ำลายพ่อเนี่ยมันจะเป็นยาสมานแผล
นั่ง
ผมอยากให้พ่ออมแล้วก็พ่นใส่ผม
นี่เป็นวิธีของคุณพ่ออยู่แล้ว
ผมเชื่อพ่อแล้วก็ขอให้พ่อกลวกด้วย
พ่อรีบรักษาเขาหน่อย
ที่พ่ออมน้ำและพ่นอ่ะมันเป็นวิธีแบบโบราณเจ้าต้องรักษาน้ำนี้เพราะน้ำนี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา
เป็นน้ำอะไร
เอาอีกแก เขาบอกว่าน้ำประปาน้ำประปาจะมาถามอะไรกันเนี่ยไม่ใช่น้ำคลอง
เอาแก้วใหม่งั้นเอาแก้วใหม่แก้วใหม่
โอ้ยแก้วใหม่แก้วเก่ามันก็อยู่ในนี้หมดแล้วนงเอ้ย
คราวนี้มาสองเลยครับอ้าวแล้วใครครับวิ่งมารวบข้างหลัง เรียบร้อยครับอย่างนี้
ไอ้หนูเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดให้หมดเลย
อ้าวมีขู่กันด้วยครับ
ให้พูดไหมเขาอยู่ตาหน้าเขาพูดไหม
เอาละสิมีต่อรองอย่างนี้เรื่องราวหลังไมค์ครับคุณผู้ชม
พูดไหมพูดปล่อยพี่ไม่งั้นพี่แฉหมดเลย พี่แฉหมดเลย เดี๋ยวพี่พูดหมดเลยไอ้ซองไอซีโปรดิวเซอร์พูดหมดเลย
สงสัยจะเป็นพิษยาครับเพอเจอร์ใหญ่โตเลยครับไม่รอช้ารักษาทันทีครับอันนี้พิษยาออกฤทธิ์ครับดิ้นพลาดเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชม
เจ้าจะหาย เป็นไงสดชื่นไหม
นี่แสดงว่าพ่อช่วยเขาแล้วเขาหายแล้ว นี่แต่กระแสพิษวิ่งเล่นเข้าพ่อ
อ้าวกระแสพิษจากการช่วยเหลือตอนนี้ไหลมารวมที่คุณเท่งครับ
เดี๋ยวถุยรถน้ำตาเปียก อะไร อะไรอะไรเฮ้ยอะไร เดี๋ยว
และเพื่อเป็นการป้องกันกระแสพิษวิ่งเข้าสู่หัวใจครับต้องกลับมาหาน้ำอมฤตถังนี้
วางเลย นั่งเลยนั่งเลย
พ่อไม่ได้ถูกยิงพ่อไม่ได้โดนยาพิษลูก
แม่ดูเหมือนคุณเท่งจะรู้ตัวครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องจับ แหมไปอยู่อังกฤษมาตั้ง4 เดือนไม่หนาวสักแอะ
ใช่ครับไม่หนาวสักนิดแล้วคุณเท่งจะรีบไปไหนครับนั่น คุณโหน่งยกมาจ่อแล้วครับแล้วก็เย็นวาบลงไปในทันใด จับตาดูหน้าคุณเท่งอีกครั้งครับ ได้ความรู้สึกเย็นจริงๆครับ แม่ก็ถือซะว่าเล่นกับความเย็นรับลมหนาวปลายปีแล้วกันนะครับคุณเท่ง
ไม่นี่พี่ตั้งบอกว่าเนี่ยเข้าหน้าหนาวพอดี เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ ก็เลยต้องทำหิมะเห็น
หนาวเลย
หนาวไหม
มันไม่ใช่น้ำธรรมดานะพี่
น้ำอะไร
ล้างเท้า
น้ำประปา
อ้าวจะ